เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เสื้อยืด เสื้อคลุม เสื้อกล้าม กางเกง กระโปรง ชุดกระโปรง ชุดชั้นใน รองเท้า หลักการเลือกเสื้อผ้า ควรเลือกให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ รวมถึงสภาพอากาศ สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด เรียบร้อย ทำความสะอาดหลังสวมใส่ทุกครั้ง การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ เสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่บ้าน ควรเลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย เคลื่อนไหวคล่องตัว เนื้อผ้ายืดหยุ่น และทำความสะอาดง่าย เสื้อผ้าสำหรับไปเที่ยวสวนสนุก ควรเลือกเสื้อผ้าที่เคลื่อนไหวได้คล่องตัว ระบายอากาศได้ดี และควรสวมหมวกเพื่อป้องกันแดด และสวมรองเท้าผ้าใบค่ะ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปงานเลี้ยง ควรเลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย รูปแบบเสื้อผ้าสวยงาม และไม่ควรสวมรองเท้าแตะ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปทำบุญ ควรเป็นชุดที่สุภาพ ไม่รัดรูป ไม่สั้นจนเกินไป เสื้อผ้าสำหรับอากาศร้อน ควรเลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี เนื้อบางเบา และควรสวมหมวกเมื่อออกไปข้างนอก เสื้อผ้าสำหรับฤดูฝน ควรเลือกเสื้อผ้าที่ระบายความชื้นได้ดี หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีขาว หรือผ้าเนื้อบาง และควรพกร่มหรือเสื้อกันฝนเมื่อออกไปข้างนอก เสื้อผ้าสำหรับอากาศหนาว ควรเลือกเสื้อผ้าที่มีความหนา เก็บความอบอุ่น เวลาออกไปข้างนอก ควรสวมผ้าพันคอและถุงเท้าเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนะคะ ประโยชน์ของการแต่งกายเหมาะสมกับโอกาส สถานที่ และสภาพอากาศ จะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพ และยังสื่อถึงการเคารพสถานที่ที่เราไป อีกทั้งเสื้อผ้านะคะ ยังช่วยป้องกันการเจ็บป่วยจากสภาพอากาศ รวมถึงเชื้อโรคหรือไวรัสต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ ทำให้เกิดความปลอดภัยขณะทำกิจกรรม รวมถึงการแสดงออกถึงการรู้กาลเทศะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องหนูแต่งกายเหมาะสม จากที่เราเรียนเรื่องหนูแต่งกายเหมาะสมจบมาแล้วเมื่อสักครู่ ครูจะให้นักเรียนทำใบงานที่ 2 นะคะ ดูที่คำชี้แจงกันก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนอธิบายวิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับบุคคลที่กำหนด ข้อ 1 แมนเป็นคนรูปร่างอ้วน ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าอย่างไร เวลาทำนะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะปริ้นใบงานนี้ออกมาทำก็ปริ้นออกมาแล้วเขียนเติมคำตอบลงไปได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ ก็เขียนใส่สมุดวิชาการงาน ให้นักเรียนลอกโจทย์ลงไปแล้วก็เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ นักเรียนอ่านสถานการณ์แล้วก็เลือกวิธีการเลือกเสื้อผ้าให้เขาให้ถูกต้องนะคะ